สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบาสว่างแล้วทำอะไรดีนะครับผมอันนี้เป็น อี พี ขับรถนะครับผมวันนี้จะมาสอนการขับรถไปเติมน้ำมันครับผมสำหรับมือใหม่ที่หัดขับรถอยู่อย่างเงี้ย แล้วไม่รู้จะขับไปไหนนี่เลยครับขับไปเติมน้ำมันช่วงนี้น้ำมันกำลัง จะขึ้นนะน้ำมันกำลังจะขึ้นนะวันนี้นะวันที่ ยี่สิบหก มีนาเนี่ยครับ ผมคิดว่าอีกวันสองวันนี้น้ำมันจะขึ้นนะครับผมเพราะว่า เห็นได้ข่าวมาว่ามีเรือไปขวาง ทางส่งสินค้าระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วมันต้องใช้น้ำมันเยอะขึ้นนะน้ำมันจะขาดแคลนน้ำมันจะขึ้นนะครับ มา เราจะมาสอนวิธีการไปปั๊มน้ำมันเราต้องเข้าทางไหนแล้วก็เติมยังไงไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงปั๊มน้ำมันปตทแล้วนะครับผมแล้วก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเข้าไป ปั๊บใช่ไหม เราก็จำว่ารถเราเนี่ยมีฝาถังน้ำมันอยู่ทางไหนเติมอะไรผมเติม อี ยี่สิบ นะครับ อี ยี่สิบ อ่านี่เข้าช่องที่สี่เลย เออผมเข้าไป แล้วก็จอดให้ฝาถังน้ำมันเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆประมาณกับหัวมันนะ จึ๊บ ประมาณนี้ ไม่ไกลมาก เราก็ใส่เกียร์ว่างครับ ดึงเบรกมืออย่าลืมดับเครื่องด้วยนะครับผม ดับเครื่องปั๊บ อ่ะอาจจะร้อนเปิดแอร์หน่อย แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมัน ปึ๊บ เปิดกระจกครับผม รอเขามา รอพนักงานมาถามว่าจะเติมอะไรนะครับ เอา อี ยี่สิบห้าร้อยครับพี่ พอบอกเขาไปเสร็จแล้วปั๊บแล้วก็นั่งรอครับอาจจะปิดกระจกด้วยก็ได้เพราะว่า กลิ่นน้ำมันจะเข้ารถ อาจจะเหม็นไง ปิดกระจกไว้แล้วก็ดูว่าเขาอ่ะกดเงินถูกหรือเปล่า แล้วลิตรละเท่าไหร่ตอนนี้ลิตรละ ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับผมสำหรับ อี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เตรียมตังค์จ่ายพี่เขา ส่วนผมนี่จ่ายด้วยบัตรเครดิตนะครับ ก็เตรียมตังค์จ่ายเขาแล้วก็ ดูไปด้วยว่า เติมถูกไหม เติมเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่แล้ว อ่า แล้วก็ดูว่า พอเขาเติมเสร็จแล้วนี่เขาเอาสายน้ำมันออกหรือไหมออกหรือยังหรือเขาลืมไหมปิดฝาถังให้เราไหม อ่าดูให้ดีๆนะครับ อ่าปิดแล้วทีนี้ก็จ่ายเงิน ครับ จ่ายเงินไปแล้ว ทีนี้แล้วก็นั่งรอ ชิวๆครับ รอชิวๆเลย บางปั๊มนี่ก็จะมีน้ำให้ด้วยนะครับผม ถ้าเติมครบกับราคาที่เขากำหนดไว้ อาจจะหกร้อย เจ็ดร้อย ผมงบน้อยครับ ผมเติมห้าร้อย บางวันก็เติมสามร้อย น้ำมันมันแพงครับผม เติมเยอะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เติมน้อยก็ขี่ได้ไม่นาน ก็เติมพอดีพอดีครับ ก็รอ รอเขาเอาบัตรออกมาให้ ครับ เสร็จแล้วเราก็มาตรวจสอบบิลว่าถูกต้องหรือเปล่า อ่า ห้าร้อย ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราก็จะออกไปข้างนอกเลย เราเติมเสร็จแล้ว มา แล้วก็สตาร์ทรถ อืม เอาเบรกมือลงแล้วนะครับ มาเข้าเกียร์ดี แล้วก็ดูว่าเขาเอาสายน้ำมันออกแล้วใช่ไหม โอเค ออกแล้วก็ไปได้ครับ ก็ไปเลย ทีนี้แล้วก็เสร็จแล้ว เติมน้ำมันง่ายนิดเดียว ยากไหมครับ ทีนี้แล้วก็ไปถึงที่หมายต่อเลยแล้วก็เสร็จแล้วครับ สำหรับการเติมน้ำมันที่ปั๊ม สำหรับมือใหม่ที่อาจจะยืมรถแม่มาอย่างเงี้ย มาหัดลองขับใช่ไหม บอกแม่ว่า เอ้ย เดี๋ยวแม่ผมไปเอารถไปเติมน้ำมันให้นะ เดี๋ยวผมขับรถไปเติมลมให้นะ แบบอยากลองขี่รถ อยากขี่รถเป็น แต่ไม่รู้จะขี่รถไปไหนอะครับ ก็เสนอแม่ไปอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเพื่อน ถ้าแกให้ก็ขี่รถออกมาเติมน้ำมันให้แกขับบ่อยๆ แล้วก็ขับเก่งขึ้นอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ผมก็จะกลับบ้านผมแล้ว เพราะว่าผมเพิ่งเลิกงานนะครับผม ผมเข้ากะดึกผมจะไปนอนพัก สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละเนาะ มาสอนวิธีการเข้าปั๊มน้ำมันสำหรับมือใหม่เฉยว่าต้องทำยังไง คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ กดติดตาม กดติดตามผมด้วยนะครับผม ผมอยากไปถึง หนึ่งพัน ซับเร็วๆ ผมจะลงคลิปทุกวัน เอ้ย อาจจะไม่ทุกวัน สัปดาห์ละครั้ง เอ้ย สัปดาห์ละสามครั้ง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปิ้ว